เอาแล้วนะ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าการเล่นของไก่นะครับ โดยเรามีตุ๊กตาด้วยครับ เอาเลยนี่ครับเป็นตุ๊กตาไก่นะครับหาซื้อได้ครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ไก่จะเล่นนะครับ เอาละครับนี่ครับมีการจิกและตีครับเหมือนไก่ตัวจริงๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับมีเสียงร้องทำให้ไก่นึกว่าเป็นไก่จริงๆครับนี่ครับเอาแล้วครับ จิกตีด้วยครับ นี่ครับนี่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับตีครับตีจิกเอาแล้วกระโดดตีด้วยครับ นี่ครับสามารถหาซื้อได้นะครับ หาได้ไม่ยากครับ ตัวไม่กี่บาทครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อแพงนะครับ เล่นเหมือนกันครับนี่ครับจิกตีครับจิกตี แต่ข้อเสียคือระวังมือด้วยครับเพราะมันตีแรงมาก ไก่นะครับ ครับจิกจิกครับโอ้แล้วครับจิกจิกครับ ตีด้วยครับโอ้ นี่ครับก็จบไปแล้วครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ครับ ชอบก็ บ๊ายบายครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย